Нужно расслабиться, нужно остыть, нужно забыть, не сжигая мосты. День без наркотиков, ёбаный ад, и я вновь засыпаю до жути пусты.
สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมแมนกาอนิเมะนะครับวันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่องจักรพรรดิเจียงเสี่ยวฟานตอนที่24นะครับและขอบคุณคำแปลจากเพจหัดแปลทำงงด้วยนะครับ เจ้านี่คิดจะกัดข้าอย่างนั้นเหรอ อยาก อะไรกัน เหนื่อยจัง แย่ชะมัด เจ้าหมาบ้านนี่มาเล่นด้วยยากจริงๆข้าเริ่มจะไม่ไหวแล้ว นี่เขามีพลังซ่อนอยู่ขนาดไหนกัน เอ๊ะ เสี่ยวฟานข้าคิดไว้อยู่แล้วว่าเจ้าจะต้องชนะและเจ้าต้องจะได้เป็นใหญ่ในสักวันแน่ๆ ที่นี่ที่ไหนแล้วเจ้าเป็นใคร เสี่ยวฟานนี่เจ้าลืมข้าแล้วเหรอนี่เจ้า เจ็บจัง อ่ะนี่มันด้วนเหอนี่ ในที่สุดข้าก็ได้กลับสักทีข้าขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นของวังน้ำแข็งของเจ้ามากเลยปิงซิน เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ข้าขอบคุณเจ้ามากที่ต้อนรับข้าเป็นอย่างดี หากไม่ใช่เพราะข้าโชคดีไม่รู้ว่าข้าจะตายไปแล้วกี่ครั้งเจ้าไม่ได้สนใจข้าเลยมันสายไปแล้วที่พวกเราจะจับมือกัน ศิษย์น้องปิงซินบอกลากันคราวนี้ข้าไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบเจ้าอีก ข้าคงคิดถึงเจ้ามากแน่ๆไม่ต้องห่วงต้องมีโอกาสแน่ที่เราจะได้พบกันอีกที่วังน้ำแข็งแห่งนี้เราต้อนรับเสมอ ปิงซินเอ๊ะใครน่ะ ปิงซินข้ามาที่นี่เพื่อมาหาหัวใจของข้าที่ขาดหายไป น้ำเน่าชิบหายเลย แหวะหัวใจของข้างั้นเหรอ เซียกงซีเจ้ามาที่นี่ ข้ามาที่นี่เพื่อมาส่งสหายของข้าข้าไม่ได้ต้องการที่จะมาพบเจ้า นั่นด้วนเหอข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าจะอยู่ที่นี่ด้วย อย่า เซียกงซีเจ้ามาที่นี่ทำไม ข้าเหรอข้านั้นมาตามเสียงเรียกหัวใจของข้าด้วยตัวเอง น่าสงสัยนะเนี่ยข้าว่าข้าต้องอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องปิงซินแล้ว นี่เสี่ยวฟานเจ้าบอกว่าเจ้าจะปกป้องปิงซินไม่ใช่เหรอ ปกป้องงั้นเหรอสหายของเจ้าคนนี้ดูไม่มีความสามารถพอที่จะปกป้องเจ้าเลย เดี๋ยวข้าจะเป็นคนปกป้องเจ้าเอง เซียกงซีข้าเคยพูดกับเจ้าหลายครั้งแล้วใช่ไหม ก็นะ ข้าเคยบอกว่าข้าจะปกป้องเจ้านี่ไว้แต่ข้าจะปกป้องเจ้าได้ยังไงในเมื่อข้าไม่มีที่พัก เอ๊ะ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ว่าสหายของเจ้าจะมีความสามารถพอที่จะปกป้องเจ้าได้แค่ไหน
Got a head full of spiders and a heart
ก็จบ ไปแล้วนะครับ จักรพรรดิเจียงเสี่ยวฟานตอนที่
in a room full
เท่าไหร่ ตอนที่24นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
Broken cigarettes and bullet holes. One more to the chest and I'm alone. Nothing gets me any higher, and nothing ever will. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I called to say goodbye. No one's gonna worry, notice when I'm gone. No, they won't know I'm missing till they pull me out the mystic. I bet nobody can remember what color eyes are on my face. I'm a freak, I'm a pretender. I never really had a place. Broken cigarettes and bullet holes. One more to the chest till I'm alone. Nothing gets me any higher, and nothing ever will. Tried to stay sober, tried to stay clean. Wake me when it's over, like a bad dream. Mama doesn't call, sister never writes. Bet you they would laugh if I called to say goodbye. No one's gonna worry, notice when I'm gone. No, they